กราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ อยู่กับผม อยู่กับ Hi Cat วันนี้เราจะมาเล่นเกมผีไทยกันนะครับนะ โอเคนะครับนะ ซึ่งเกมผีไทยอันนี้เนี่ยเป็นเกมแนวเล่าเรื่องครับนะ เล่าเรื่องนะ เป็นฉากๆ ไปนะท่านผู้ชม ก็โอเคนะ เราจะมาเริ่มที่เรื่องแรกกันเลย เดี๋ยวเบาเสียงก่อน เสียงแบบเดินในไม้นี่โคตรดังเลย โอเคนะ เรื่องแรกนี่กระสือเหรอ กระสือ แล้วอันนี้เรื่องอะไร ห้องนั่งเล่น โอเค ห้องนั่งเล่น เราจะไม่ไปห้องนั่งเล่น เราจะมาเอาห้องกระสือก่อนนะ คนนี้ชื่อ เดี๋ยว ชื่ออะไรวะ กัน ชื่อกัน โอเค คนนี้ชื่อกัน ส่วนไอ้คนนี้ชื่อ ทุบโต โอเค ทุบโต <laughs> เอ้ย ไม่ อันนี้กุลดิ อันนี้กุล กุล อันนี้กัน อันนี้โต ทุบโต ทุบโต อันนี้ทุบโต แต่มันจะดีเหรอ นี่มันดึกแล้วนะ จะกลัวอะไร ไปกันเลย ฉันว่าพวกเราไปดูบ้านร้างกัน โอ้ my god มันความคิดที่ดีมากๆ เลย อะไรเนี่ย กุลก็บอก เออ ไปก็ไปก็ได้ อะไรเนี่ย โทน เอ็งจะไปหรือไม่ไป ไทยใจเย็นๆ ก่อนดิ โอ้โห อะไรเนี่ย ที่บ้านร้าง โอเค ตามที่บ้านร้างละ นี่เหรอบ้านร้าง มีหนังสือด้วย โอเค งั้นพวกเราไปกัน ตลกกันได้ เอ้ย อะไรวะ ตกลงกันได้หรือยัง จะไปก็ไปเลยดิ โอเค มีที่ป่าแล้วเหรอเนี่ย โอ้โห ป่านี่วังเวงจริงๆ เลย แล้วนี่คืออะไร ศาลาเหรอ ปีนได้ไหมเนี่ย ปีนไม่ได้ รู้สึกไม่ค่อยดีเลย เอา คนนี้รู้สึกไม่ค่อยดีแล้ว เฮ้ย จะกลับบ้านเหรอ ขี้ขลาด <laughs> โอเค โอเค คนนี้บอก แล้วใครจะไปเข้าไปคนแรกล่ะ เดี๋ยวผมเอง ผมเข้าไปคนแรกเองนะ ผมอาสาไปเองคนนี้ เออ คนนี้ ฉันไปเอง เอา คนนี้ไปเอง โอเค ไปเอง ไปเอง ไป เป็นผู้กล้า ผู้กล้าของเพื่อน โอเค คนนี้ เดี๋ยวก่อน มันอันตราย ใช่ มันอันตรายมาก อันตรายเหรอ อันตรายยังไงอะ นี่เหรอ ตะปูแค่นี้อันตรายเนี่ยนะ ว้าว เอา มีคนมา เดี๋ยวนายจะไปคนเดียวหรือ ใช่แล้ว ทำไม โอเค ไปเลยเพื่อน เฮ้ย ตุ้ย เฮ้ย เป็นไปได้ไงเนี่ย มีลูกตาโผล่ เดี๋ยว มันจะมีอะไรวะ โอเค ไป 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 ไปต่อ ไปต่อ คนนี้ก็บอก กระสือ เออ ช็อกเลย โห คนนี้คือช็อกเลย ไม่มีหน้าเลย ช็อก เอา ช็อกกันหมดเลย ไม่มีหน้า นี่ไง เอา โอ้โห ตกใจมาก โอ้ย โอ้ย เหยียบตะปูได้ไหมเนี่ย จะเหยียบตะปูแล้วเนี่ย เอา หรือว่าเหยียบแล้ววะ อะไร กระสือ โอเค มาอีกสักเรื่องแล้วกันนะ อีกสักเรื่องก่อนจะจบคลิปนะผม เรื่องสุดท้ายแล้ว ผีนางรำ โอเค ไปผีนางรำไปดูกัน เคยมา อันนี้ โอเค เอส เอส ชื่อเอิร์ธหรือเอสนะ เอส มันน่าจะเอส คนนี้ชื่อเอส โอเค ได้ เจน โอเค ได้ ได้ อะไรวะ ได้ อันนี้ผมอ่านตรงนี้ก่อนเหรอ โฮน โอเค คนนี้ชื่อว่าโฮน พวกเองสำรวจแถวนี้ให้หมดเลย โอเค โห มีของตกด้วย มีของตกแต่งมากมาย โอเค โอเค เจนก็บอกกำลังเสร็จแล้ว ก็กำลังสำรวจดิ ไม่ใช่เสร็จ โฮนส์ก็บอก <laughs> เดี๋ยว เดี๋ยวอ่านชื่อโฮน พวกเองสำรวจแถวนี้ให้หมดเลย โอเคไป นี่จะมาขโมยของเลยมาสำรวจแล้วเนี่ย ผมว่าน่าจะมาขโมยมาก โอ้ย อะไรวะเนี่ย มือเหรอ นี่เนี่ย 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 เหยียบแม็ก อะไร เอ้า เดี๋ยว เดี๋ยว ค่อยๆ เดี๋ยว มันมีมือโผล่ได้ไงวะ แล้วคนนี้ก็บอก นี่มันหุ่นไม้นางรำ โอเค หุ่นไม้นางรำ โอ้ my god โอ้ รู้สึกท่าไม่ดีนะเพื่อน แล้วนายควรพาเพื่อนสองคนนายหนีนะ เพราะเพื่อนสองคนนายก็แบบชะตากรรมไม่แตกต่างจากนายเลย มีมือที่ไหนไม่รู้โผล่เนี่ย จะจับหัวละ เพื่อนนาย นายควรรีบวิ่งนะ นายควรรีบวิ่งเลย ถ้าแบบคิดได้รีบวิ่งไปเลย รีบวิ่งกลับบ้าน อะไรเนี่ย <laughs> เชี่ยอะไรเนี่ย นางรำมันมาแล้ว เอาเลยเพื่อน เอาเรียบร้อย เพื่อนโดนจับไปแล้วผู้ชม เรียบร้อย นี่ไง มีโทรศัพท์ตกด้วย คอ โดนบีบคอเลย ไม่เอาตายเลยไหมเนี่ย ตายเลย ชิบหายละ เฮ้ย ไฟไหม้ โห อ๋อ เมื่อกี้ผีนางรำไปละ หรือว่าโดนไฟคลอกตายแล้ววะ ไม่รู้อะ เออ อันนี้เขาแบบ อะไรอะ โอ้ โอเค ผมว่าตายแล้วมั้ง น่าจะตายแล้ว อ่ะ จบไปยังเนี่ย ยังไม่จบ โอเค ยังไม่จบ เอ้ย อะไรอ่ะ เอ้ย เดี๋ยว เดี๋ยว เมื่อกี้เขาฝันเหรอ เดี๋ยว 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 รู้สึกว่าเขาจะตื่นแล้วนะ เฮ้ย เป็นไรไหม อ๋อ เหมือนความฝันแล้วเปล่า เหมือนน่าจะความฝันมั้ง ไปกันต่อ ไปกันต่อ เมื่อกี้เขาฝันถึงเรื่องแบบไปสถานที่นาง แบบไปสำรวจบ้านร้างแล้วเจอนางรำนะ โอเค ใจเย็นๆก่อนนะ โอ้ย เดี๋ยว พูดใหม่ดิ พากย์ใหม่ ใจเย็นๆ โอ้โห พากย์เสียงผู้หญิงนี่โคตรแบบเหมือนมิกกี้เมาส์เลย โอเค เรียกเพื่อนดีมาก เป็นเพื่อนที่ดี อันนี้ ใช่ มันก็แค่ฝัน อ๋อ ฝันจริงด้วย ฝันจริงด้วย นี่ฉันฝันเป็นหรือนี่ เอาแล้วห้องสีแดงนี่ เฮ้ย โห มีเลือดอะไรด้วย โอ้โห เลือด นี่มันท้องฟ้าเนี่ย มัน ใช่ มันก็แค่ความฝัน อันนี้ยังฝันอยู่เหรอ อันนี้มันฝันซ้อนฝันวะเนี่ย เฮ้ย มันเกิดบ้าอะไรขึ้นเนี่ย มันก็แค่ความฝัน โอ้โห เพื่อนคือแบบ เรียบร้อย เอานางรำ นางรำ นั่นมันเรื่องอะไรวะเนี่ย สรุปไง สรุปแบบคือเขาแบบ คือไอ้เมื่อกี้ที่สำรวจบ้านร้างคือไม่ใช่ความฝันใช่ไหม แล้วเขาแบบโดนนางมาบีบคอ บีบคอแล้วตะเกียงตกจากนั้นเขาสลบ แล้วก็ฝันถึงนางรำ แล้วนางรำก็เข้ามาในความฝันเขาเหรอ ประมาณนั้นมั้ง อ้าว อ้าว สรุปตื่นขึ้นมา สรุปอะไรนะ งงหมดแล้ว ความฝันหรือไม่ใช่ความฝัน สรุปไม่มีเพื่อนเขาใช่ไหม เพื่อนเขาไม่ได้มาด้วย เฮ้ย ตกใจ โอเค ตื่นขึ้นมาแล้ว มา ตื่นขึ้นมาแล้ว ตื่นขึ้นมาอีกที จะฝันอยู่ไหม จะฝันอยู่ไหม อะไร สรุปแล้วมันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย โอ้ ผมก็อยากรู้เหมือนกัน เอาจบแล้ว เอาจบแล้ว แค่นี้ แค่นี้เหรอ กลับเลย โอ้ แค่นี้ โอ้โห โอเค ผมบ๊ายบาย จบคลิปแล้ว บ๊ายบาย ไปแล้ว ไปแล้ว บ๊ายบาย